โลกสองใบ ในยุคที่โซเชียลมีเดียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ผู้คนต่างสร้างภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ที่พวกเขาอยากให้คนอื่นเห็น สกาย หญิงสาววัย 25 ปี เธอก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอชอบใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ ที่เต็มไปด้วยภาพถ่ายหรูหรา ไลฟ์สไตล์สุขนิยม และคำพูดที่ดูมั่นใจ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เธอเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิช ที่ยังต้องดิ้นรนหาเงินมาจ่ายหนี้สิน และดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัด ในโซเชียลมีเดีย สกายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามหลักแสนคน เธอชอบโพสต์ภาพชุดหรู ถ่ายภาพตัวเองกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ในร้านดัง และแชร์ประสบการณ์เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่บางทีเธอเพียงเอารูปมาจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้น พี่สกายไปมาลดีฟมาเหรอคะ วิวสวยมากเลยค่ะ หนูเห็นพี่ลงรูปแล้วอยากมีโอกาสไปแบบนั้นบ้างจัง น้องที่ทำงานในร้านกาแฟ ถามสกายตอนที่เอากาแฟมาเสิร์ฟให้ ใช่จ้ะ พี่พักรีสอร์ทหรูเลยแหละ บอกเลยว่าประทับใจมาก สกายตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ แต่ในความจริงแล้ว วันนั้นเธอเพิ่งกลับจากร้านอาหารตามสั่งใกล้บ้าน พร้อมกับหนี้บัตรเครดิตที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อเสื้อผ้าหรูเพื่อถ่ายรูป สกายพยายามรักษาภาพลักษณ์ให้สมบูรณ์แบบ พอผู้ติดตามของเธอเริ่มถามถึงไลฟ์สไตล์และขอคำแนะนำในการใช้ชีวิต เธอเริ่มโกหกเรื่องงาน โดยอ้างว่าเธอเป็นผู้บริหารของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ทำไมพี่ถึงเก่งขนาดนี้คะ หนูอยากเป็นแบบพี่บ้างจัง ผู้ติดตามคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเธอ สกายตอบกลับไปว่า ไม่มีอะไรที่เกินความพยายามจ้ะ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะถ้าตั้งใจ คำพูดนี้เริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเมื่อวันหนึ่ง สกายได้รับคำเชิญให้ไปบรรยายในงานสัมมนา เกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ในวันสัมมนา สกายแต่งตัวหรูหราดูดี พร้อมกับรอยยิ้มที่มั่นใจ เธอพูดเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาอย่างคล่องแคล่ว จนผู้ฟังรู้สึกประทับใจ และยกย่องว่าเธอเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ แต่หลังการสัมมนา มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนนท์เข้ามาทักทายเธอ สกาย จำเราได้ไหม เรานนท์เองนะ ที่เคยเรียนมหาลัยเดียวกัน จริงๆเราจำได้ว่าเธอไม่ได้เรียนจบบริหารมานี่ แต่ทำไมถึงได้เป็นเจ้าของบริษัทได้หรอ คำพูดของนนท์ทำให้สกายรู้สึกน่าเสียเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงยิ้มและตอบไปว่า เธอเปลี่ยนสายงานหลังจากเรียนจบ แล้วก็เริ่มศึกษาด้านธุรกิจด้วยตัวเอง แต่นนท์ก็ยังคงมองเธอด้วยความสงสัย แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ไม่กี่เดือนหลังจากวันนั้น เรื่องราวของสกายถูกเปิดโปงโดยกลุ่มเพื่อนเก่า ที่โพสต์ภาพและข้อความในโซเชียลมีเดียว่า สกายสร้างเรื่องโกหกมาโดยตลอด ทำให้ผู้ติดตามหลายคนเริ่มตั้งคำถามกันว่า สิ่งที่กลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นโพสต์เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แฟนคลับบางคนก็ไม่เชื่อ แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางคนที่เชื่อและก็ทยอยเลิกติดตามเธอ นี่คุณโกหกพวกเราเหรอ หนึ่งในผู้ติดตามได้ส่งข้อความนี้มาหาสกาย บางคนก็ยังส่งข้อความมาต่ออีกว่า เธอไม่มีสิทธิ์มาสอนคนอื่น ถ้าชีวิตตัวเองยังหลอกลวงอยู่แบบนี้ สกายไล่อ่านข้อความเหล่านั้น ทำให้เธอรู้สึกเสียใจ เหมือนโลกของเธอพังทลายลง สุดท้าย เธอจึงต้องปิดโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง แล้วกลับไปทำแซนด์วิชขายเหมือนเดิม แต่ก็มีลูกค้าบางคนจำหน้าเธอได้ และเธอก็ถูกด่าทอต่อว่าจากลูกค้ากลุ่มนั้น หาว่าเธอเป็นคนขี้โกหก หน้าด้าน ไร้ยางอาย จนสกายรู้สึกอับอาย จนไม่กล้าออกมาขายแซนด์วิชแถวนั้นอีกเลย หลังจากที่สกายสูญเสียชื่อเสียง เธอกลับมาใช้ชีวิตธรรมดาที่บ้านที่ต่างจังหวัด อยู่กับแม่ของเธอ เธอเริ่มทำงานพิเศษเพื่อชดใช้หนี้สินต่อ และคอยดูแลแม่ด้วยความจริงใจ อยู่มาวันหนึ่ง นนท์ก็ได้ส่งข้อความมาหาสกายว่า เราเห็นเธอกำลังเริ่มต้นใหม่ เราอยากให้โอกาสเธอนะ สนใจมาร่วมโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ไหม เราจำได้ว่าเมื่อก่อนเธอเก่งเรื่องงานด้านนี้นี่ เราก็เลยอยากให้เธอลองกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง สนใจไหม สกายรู้สึกดีใจที่นนท์ส่งข้อความมาหา และยังนึกถึงและให้โอกาสเธอ เธอจึงรีบส่งข้อความกลับไปขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวเธอ เธอตอบตกลงและสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอีก เรื่องราวของสกายสอนให้รู้ว่าคำพูดคำโกหกในยุคโซเชียลมีเดียอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่เมื่อมันถูกเปิดเผย มันจะทำลายความน่าเชื่อถือและชื่อเสียงในระยะยาว การพูดความจริงและยอมรับตัวตนที่แท้จริง คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดในชีวิต